Broken glass under my feet, crack sharp.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับนอกสนามไลฟ์ครับขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมายังสนามฟุตบอลหญ้าเทียมศิลันฟุตบอลลิสต้าภูเก็ตครับ ทางด้านสัมพันธ์ยูไนเต็ดนั้นเก็บได้3คะแนนจากนัดที่แล้วครับเอาชนะ MSKG บายผึ่งผายซีเนียร์มาได้4-1ต้องบอกบิ๊กแมตช์เลยคู่แรก ผู้ตัดสินเกมนี้ครับอาจารย์โรบีหลำสะจับคู่กับอาจารย์มูฮัมหมัดฟิตตีครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้าน VP สัมพันธ์ครับเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาสมนศักดิ์โทมาคืนไปติดดนมาดเคาะมานพรัตน์สัตมันนพรัตน์ฝากตรงกลางอ้าวอภิชาติได้ตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้คมกริบเลยตรงนี้ครับเล่นที่สามเหลี่ยมครับ ใจผมเจียสกุลนั้นพุ่งไปแล้วครับแต่ไม่ทันตรงนั้นครับ ได้นับหนึ่งก่อนครับทางด้าน แล้ววัดไหลกับทางด้านเจ้าเล็กเจ้าเล็กจะไปต่อตรงนั้นดีดต่อไปแล้วอภิชาติแปะเรียบร้อยเลยครับ เคลียร์กันไม่ขาดครับเกมรับของ VP สัมพันธ์ครับ แล้วปล่อยให้อภิชาติครับไปยืนเดี่ยวๆตรงนั้น2ประตูคนเดียวแล้วครับของทางด้านอภิชาติเหล่าทองครับ ย้อนคืนสมรส ทิ้งบอลยาวขึ้นมาอภิชาติเหล่าทองแม่พักบอลลงเข้าหากรอบแล้วยิงลูกนี้โหแฮตทริกเลยครับทางด้านอภิชาติเหล่าทอง3ลูกคนเดียวครับแล้วก็ 3-0 ครับ โอ้เกมที่แล้ว2ลูกครับเกมนี้ขึ้นมาเป็น3ลูกเลยทางด้านอภิชาติเหล่าทองรักษา แล้วก็ยกยาวขึ้นไปดนหมัดจะหม่งสวนทางตรงนี้ติดที่สมศักดิ์เรือนแพแล้วจะตามมาเล่นแล้วยิงอ้าวเอาได้เหมือนกันครับ ทางด้านดนหมัดเกื้อชาติครับ เข้ามาสไลด์ยิงตรงนั้นครับ ตาม เปิดยาวขึ้นมาตรงนี้ก็เลิกหลุดออกหลังและผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของทางด้าน S2B บายบุญเลิศครับ เอาชนะ VP สัมพันธ์ไปได้ครับด้วยสกอร์3-1ครับนอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับเกมคู่ที่2ประจำสัปดาห์ที่2ครับ ในโซน ลีกประจำวันพุธนี้ก็จะเป็นโซน 45 อัพครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับ ทางด้านลองยกขึ้นมาพงศกรหลุดเดี่ยวแล้วตรงนั้นครับหาตัวเชื่อมแล้วเลือกยิงเองเลยโหเรียบร้อยเลยครับ เล่นยิงเสาแรกมุมแคบด้วยตรงนั้นครับขึ้นนำแล้ว 1-0 ครับ จากทางด้านพงศกรจีน่าเสนาเปิด ที่ไลลองยกมาตรงนี้ติดที่ทวันแล้วนุกูลพักบอลผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนครับของทางด้านรวมเพื่อนครับ เอาชนะเฉพาะกิจไป1-0
Chains of doubt strangle the soul. Fire in my chest burns to break free.
ครับนอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับ เชิญนักกีฬาสัมผัสมือครับ MSKG บายผึ่งผายซีเนียนั้นยังไม่มีคะแนนครับจากนัดที่แล้วนั้นไปพลาดท่าพ่ายให้กับทางด้าน VP สัมพันธ์ไป1-4 เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้านน้องฟาเดียครับได้เล่นก่อนจากซ้ายไปขวา ทัศน์อริยทัศน์ตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้มีฉลับแล้วชนเสาซ้ำอีกทีหนึ่งยังไม่ได้ซ้ำที่สองแล้วก็เรียบร้อย ต้องเอาถึง2ดาบเลยครับเจ้าแอลลาวีเลิศวงหัดครับ ยังได้เตะมุมครับน้องฟาเดีย ช่วงท้ายเกมครึ่งแรกแล้วครับให้มาแล้วสุดที่ชัยป้ายแล้วยังไงตรงนั้นโห กลายเป็นเสียบอลเข้าประตูตัวเองไปครับ โอ้อะไรครับเนี่ยแม่จังหวะสกัดของอาริยทัศน์แล้วของทางด้าน MSKG แล้วเปิดเร็วเข้ามาแล้วโอ้ตรงนี้วุฒิชัยรักชาติครับแม่เล่นบอลสูตรกับทางด้านคินนากรครับ กลับมานำอีกครั้งหนึ่งครับ ดีแม่ดูดบอลนิ่มเหลือเกินครับแล้วไหลต่อตรงนี้วุฒิชัยแตะหนีแล้วมาดีล่อเป้าเลี้ยวเรียบร้อยครับ สุดท้ายมาจบที่ทางด้านมหาดีฮายิบากาครับ ประตูปิดกล่องหรือเปล่าตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับสุทธิชัยโยกหายไปพี่แป๊ดครับจักรพันธ์ รีเทิร์นแล้วโพตาเสนก็เป่าสัญญาณหมดเวลาการแข่งขัน ก็เป็น3คะแนนของ MSKG ครับเอาชนะน้องฟาเดียเอ็กโยธาลักษ์ไปได้ด้วยสกอร์3-1
Steel boots march on the brittle ground.
นอกสนามชนะทางด้าน Black Shadow มา2-0 ทางด้าน ถาปันนาครับกลางคู่เป็นปาลมครับ กับทางด้าน ต่อมนตรีสายมาใหม่ที่ไรคำเลิศโยกหนีเข้าซ้ายแล้วตัดเข้าไปที่มนตรีอายุกแล้วเจาะตรงนี้จิเชษแปรเรียบร้อยโอ้ยแต่ไปยืนอยู่เน่งๆตรงนั้น เลือกเสาแรกเลยครับทางด้านจีเชษหล่อประเสริฐชัยครับ ทำให้เฉพาะกิจนั้นขึ้นนำแล้ว 1-0 มาลิกไหลต่อปาลมจะยัดอ้าวตรงนี้ยังได้อยู่ปาลมพาลุยแล้วแล้วยัดมาหน้ากรอบแล้วแปรตรงนี้โหเอาจนได้เหมือนกันครับ ทางด้านวิสุทธิ์เวชสิทธิ์ ไปยืนอยู่หน้าผู้รักษาประตูตรงนั้นแล้วตัดบอลได้ก่อนครับ กลับมาเท่ากันแล้วครับ 1-9 สายันซ้ายไปที่สุภชัยขวามาจีเชษแม่บอลลั่นไปหน่อยแต่ยังเข้าทางสายันลงยิงตรงนี้โห ลูกไฟชัดๆเลยครับโอ้ลูกยิงของสายันปางสูลางครับ โอ้มาบอลตกพื้น
In my chest bursts to break free. No one owns what's inside of me. Shatter the chains, rip them apart. Tear down the walls around my heart. I won't be
สายันให้ไปสุภชัยเดี่ยวๆกับผู้รักษาประตูโยกหนีแล้วตรงนี้ยังไงครับ จะซ้ำก็ยังไปติด เลดไดมอนด์พยายามเร่ง speed เกมแล้วครับช่วงท้ายเกมสุดๆแล้วตรงนี้ทุ่มมาตรงนี้ก็หลุดออกหลังและผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวจบเกมครับ เป็น3คะแนนของทางด้านเฉพาะกิจครับ เฉือนเอาชนะเลดไดมอนด์ไปได้ครับ2-1 ตามชมกันต่อครับ เกมคู่ที่5ครับประจำสัปดาห์ที่2ทางด้านรวมเพื่อนมิตรภาพครับเก็บ3คะแนนมาแล้วครับจากการเฉือนเอาชนะเฉพาะกิจใน ด้านมัคคชัยครับเซนเตอร์เป็นมนัสวินขวาทางด้านพี่สุวิทย์สายเป็นวิเชียนครับ ตรงสุทธินันตรงกลางคู่ครับสุวิทย์กับอัครฤทธิ์หน้าเป้าพงศกรครับมาหลุนจังหวะนี้แล้วยิงโอ้โหพงศกรจีนเสนา หลอกจะเปิดครับแล้วยิงด้วยซ้ายเสาแรกเลยครับ ได้นำเร็วเลยครับเพิ่งผ่านไป30กว่าวินาทีเองเท่านั้นครับ ฝากมาสุดที่นันตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้ยังไปติดมัคคชัยซ้ำอีกทียังไปติดดาบสองยังไม่ได้หุงเหลือจะเชื่อ มนัสวินไหลมาทางด้านรวมเพื่อนมิตรภาพครับ สุทธินันท์ทุ่มฝากไปพงศกรตรงนี้แล้วได้กลับตัวยิงโหเรียบร้อยเลยครับ โอ้สองลูกเลยครับทางด้านพงศกรจีนาเสนาได้ส้มหล่นตรงนั้นครับจังหวะเข้าสกัดของทางด้านพี่โตมนัสวินครับมันหลุด ไปถึงครับณรงค์ สายไปอ้าวแล้วไปเข้าทางเจ้าเล็กมานะแล้วไม่มีผู้รักษาประตูตรงนั้นยิงเรียบร้อยเลยครับ โอ้3-0เลยครับตรงนี้จากนุกูลยายอง ณรงค์เปิดมาตรงนี้ก็หลุดออกหลัง และผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบครึ่งครับจบครึ่งหลังครับ ก็เป็น3คะแนนครับของทางด้านรวมเพื่อนมิตรภาพครับเอาชนะแบ็กชาโดไปได้ด้วยสกอร์3-0นอกสนามไลฟ์ก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับเกมคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่2ครับในรายการน้องกัน 45 อัพ นักกีฬาทั้ง2ทีมสัมผัสมือครับ ทางด้านลิบาโดเอ็กน้องนิกกี้นั้นมีอยู่1คะแนนครับจากเกมที่แล้วไปเสมอกับทางด้านน้องฟาเดียเอ็กโยธาลักมา1-1มาลุ้นเกมนี้ครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับการูด้าได้เล่นก่อนจากซ้ายไปขวา เราได้ยิงตรงนี้มาติดตัววิรัตเรายังได้เข้ามาซ้ำอีกทีแล้วยังไงตรงนั้นบอลทาลักเข้าประตูไปครับ เอาจนได้ครับทางด้านเจ้าเสือชำนาญกิจโลไกเปิดสกอร์แรกให้กับทางด้านการูด้าครับ พงนาค วิจัยกับแทกขึ้นมาศิวกรป้ายต่อรัตนชาติได้เติมแล้วตรงนี้ตั้งป้อมแล้วยิงยัดมาหน้ากรอบโอ้เรียบร้อยเลยครับ เข้าสูตรเลยตรงนั้นครับ เป็นศิวกรชัยภักดีครับ กลับเข้าสู่เกมครับกลับมาทางด้านลิเบโดครับอนุชาให้ไปรัตนชาติหลุดขึ้นไปแล้วครับสายมีรัตนพงศ์แล้วแปะลูกนี้ห่อเรียบร้อย โอ้สูตรเดิมเลยครับทางด้านรัตนชาติโพทองครับ ดึงจังหวะ ย้อนให้ทางด้านนำโชคครับอ้าวแล้วถ่ายจังหวะนี้น้ำหนักเพี้ยนแล้วยิงโหงง่ายๆเลยครับ รัตนชาติโพทอง ได้สมหล่นครับ ขึ้นนำเป็น3-1เลยครับ ฝากขึ้นหน้ามายงวิทย์ ยังเก็บไม่ได้ครับและผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับหน้า3คะแนนของลิเบโดเอ็กน้องนิกกี้ครับ เอาชนะทางด้านการูด้า XAB อันดามันไปได้ครับด้วยสกอร์3-1